สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ teamfight Tactics นะฮะอ่ะหยิบมาเป็นซิกนะครับได้เป็นดาบฮะ ไอเทมของเราในรอบนี้ครับได้มันเสื้อ ก็ได้ใช้แหละ และตัวรอบนี้ครับโอ้โห ปะซิก2ดาวครับหยิบอาคมไม่ได้ฮะทวิตเตอร์เฟสตังไม่มีรอเดี๋ยวอาจจะยอเดินก็ได้เนาะ รอบนี้ครับได้เงิน3 บาทฮะดึงมาได้อาคมแล้ว <laughs> อาคมไหนอะ ไหนยอเดินอะ ไอเวีย กระสุนแฝดครับก็อิลวีเนาะ ฐานรับจ้างนะฮะฐานรับจ้างไปนั่นก็ได้ท้าดวลก็ได้ท้าดวลก็มีเป็นอักเบนนะครับปลดอาวุธ ไม่ชัวร์กระสุนแฝดดีกว่า แล้วตัวในร้านค้าครับก็ออกมาเป็นบิดแข้งนะฮะปกปัก Bodyguard ได้คอกเมามาคอกเมากลายพันธุ์วันนี้เป็นไงบ้าง กลายพันธุ์ในคลิปนี้ฮะเป็นเพิ่มพลังชีวิตกับพลังโจมตีฮะสำหรับตัวกลายพันธุ์ที่มีไอเทมอย่างน้อย1ชิ้นนะฮะไม่สวยเท่าไหร่แต่จะหยิบมาใช้ก็ได้ครับตอนนี้เงิน ไม่ทันนะฮะคาซาดินอีกตัวไม่มีตังค์ดึงไม่งั้นนี่ก็กลายพันธุ์ต้นเกมไปก่อนก็ได้นะฮะไปคู่กับปกปักบิดแข้งผมดึง Bodyguard มาเผื่อว่าจะได้ใช้นะฮะ Bodyguard คู่กับกระสุนแฝดก็ได้ทำอยู่บ่อยๆมีแท้งมี damage ถือว่าครบเลย แต่ว่าตอนนี้ครับไม่มีอะไรเลยฮะมีแค่กระสุนแฝดอันเดียวนะฮะฮอกเมาได้ผสานอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวกระสุนแฝดนะฮะก็ได้มาเป็นอักเบนมาเปิดครับทำให้มีโอกาสตีได้2ครั้งนะฮะแล้วก็ยิงแรงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไม่พอ <laughs> ไม่พอไม่ได้ยืนปีไม่พอแตก อ่ะเอาละครับได้ทิศนา2ตัวนะฮะเปิด sniper ได้นะฮะแต่เราหยิบกระสุนแฝดแล้วก็ท้าดวลฮะมีเป็นควินครับอาจจะหยิบมาไว้รอกระสุนแฝดของฐานรับจ้างฮะก็แกงแพงนะครับเอามาเก็บตังค์ฮะยอร์เดนคงจะ ไม่ได้เก็บและก็ทิศนาอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ฮะเราจะเน้นกระสุนแฝดอย่างน้อยก็เสียได้อักเบนมาด้วย รอบนี้ครับเจอกับ Bodyguard นะฮะและก็มีเป็นชิ้นส่วนไม่มี2ดาวสักตัวส่วน2ดาวฝั่งเราครับโดนลากไปฮะเละครับและก็แพ้ตัวด้วยนะเรา3ตัวนะฮะจำนวนตัวน้อยกว่าคอกเมาได้โอกาสตี2ทีก็จริงนะแต่ไม่พอ รอบนี้ครับเรามียอนเดนนะครับเพิ่งขายไปสำหรับทิทาน่าฮะกะว่าไม่เล่นก็ไม่ดองมัน <laughs> ไม่ไงก็ได้ยอร์เดนมาเก็บตัวเก็บตังค์นะฮะซึ่งก็มีป๊อปปี้เป็น Bodyguard อยู่ โอ้โห อีลาวีอยู่นั่นฮะ2ดาวตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งและก็วายครับ2ตัวฮะถึกทนนะฮะเหมือนว่าถ้ารับจ้างผมก็อาจจะไม่ได้เล่นยอร์เดนก็ไม่ได้เก็บ ไอเทมฮะที่คิดไว้นะครับก็อยากจะเอามาเป็นธนูนะฮะทำเป็น Giant Slayer ทำเป็น Last Whisper ฮะแล้วก็เอ้าลืมไป มิสฟอร์จูนนะฮะเอามาเปิดผสานทหารรับจ้างได้ครับแม่ไม่งั้นก็เก็บรอบแพ้ไปก่อนแต่ได้ไอเทมมามันก็ดีแต่ก็ไม่มีต่างใช้ เหมือนว่าตอนนี้ก็คงจะตามแผนที่คิดไว้แต่แรกคือ Bodyguard คู่กับกระสุนแฝดนะฮะทหารรับจ้างไม่ได้เปิดสักทีและถึงเปิดก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า <laughs> ไม่ชนะนี่ก็คือไม่ได้ตังค์นะฮะอ่ะเก็บเงินไป โอ้โหอิลาวี2ดาว2ตัวฮะทีมนี้แล้วก็มีเป็นควิน2ดาวนะฮะไม่ได้เล่นแล้วมั้งทหารรับจ้างนะอิลาวีปั้นไม่ขึ้นแนวหน้ายืนไม่ไหวทหารรับจ้างถ้าปั้นไปก็คงจะไม่ได้เปิดกล่องนะฮะโอเค ใส่ต้องกลับไป Bodyguard นะครับคู่กับกระสุนแฝด ตอนนี้คือไม่มีตัวยืนหน้าเลยจริงๆก็มีแต่ไม่2ดาว <laughs> เป็นดาเลียสฮะคู่กับบิดแคลงนะครับ Bodyguard นะ ซึ่งก็ยังไม่ได้เปลี่ยนลงไปถ้าจริงๆเปลี่ยนลงไปนี่ก็คือคุ้มอยู่เพราะได้เป็นซิกที่มีเป็นผสานชิ้นส่วนด้วยนะฮะและตอนนี้ก็ซิกเมเทมครับไม่ได้เปลี่ยนลงไปมัวแต่เม่อๆคิดอะไรเรื่อยเปื่อย <laughs> แพ้ฮะ กำลังคิดอยู่ว่าควรจะทำเป็นกลายพันธุ์ดีไหมคอกเมาจะปั้นเกิดไหมมันได้ damage ได้เลือดมานิดนึงก็โอเคฮะแต่เดี๋ยวรอบนี้ต้องเปลี่ยนแล้วแหละไม่งั้นนี่แพ้ creep แน่ๆเลยเดี๋ยวเอา Bodyguard มาขั้นหนึ่งนะครับ สำหรับไอเทมฮะก็มีเป็นผ้าคลุมเลยครับ ดาบครับโอเคฮะตอนนี้มีดาบ2เล่มนะอยู่ที่ซิกอันหนึ่งนะครับก็ได้ทั้ง Infinity ได้ทั้ง Giant Slayer นะฮะถือว่าโอเคเลยหรือไม่ก็ทำเป็น Bloodletter ดูดเลือดก็ได้ซึ่งเดี๋ยวดูกันอีกทีครับรอบนี้ฮะได้มาเป็นดาเลส2ดาวแล้วนะฮะคาซาดินก็2ดาวอาจจะหยิบไปใช้ในรอบต่อไปครับทหารรับจ้างไม่มาเลยนะฮะอิลวีไม่2ดาวไม่มีตัวยืนก็คงจะต้อง ไม่เก็บตังค์นะฮะไม่ได้เก็บตังค์แน่นอนอ่ะส่วนไอเทมฮะผ้าคลุมนี่จริงๆมันทำ Bloodletter ได้แหละแต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้กันถ้าจะเล่นเป็นกระสุนแฝดฮะส่วนมากจะเอาธนูมากกว่าทำเป็นยิงกระจายน่าจะคุ้มมากกว่าเพราะงั้นไอเทมในครั้งต่อไปอาจจะหยิบเป็นธนูนะฮะไม่งั้นก็เดี๋ยวดูอีกทีครับอ่ะมีตังค์นี่หว่าไม่ได้ลงคาสดิน <laughs> มี54ฮะลงเวลได้ฮะแล้วลงคาสดินได้ดอกเบี้ย5บาทเหมือนกันฮะรอบนี้เจอกับทหารรับจ้างครับเลเวล6แล้วนะฮะก็ได้เออร์กอตมาแล้วครับไอเทมจัดเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็แตกพ่ายแล้วครับ ซิกมาเยอะมากครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้เล่น <laughs> คือเอามาใช้แก้ขัดเฉยๆอ่ะไม่มีตัวเล่นอ่ะ ไปฮะเวล6หาตัวแพงใช้ก็แล้วกันนะครับตอนนี้เก็บกันได้50เหมือนกันนะฮะแต่เคลียร์ช่องไปแทบจะหมดแล้วเหลือคอกมาวรอขึ้น2ดาวไม่2ดาวสักทีรอบนี้ก็เจอกับ assassin ฮะมีเป็นท้าด่วนแล้วก็ประสานจักรพรรดิฮะอยู่ที่ทารอนฮะทารอนมาล้วงฮะเละเลยนะครับแนวหน้าของเรายืนได้ฮะแต่โดนล้วงครับ อักเมนครับแหลมสุดผมว่าไอ้นี่ฮะ Airdrop ครับ ใส่ item 2ชิ้นก็พอนะฮะชิ้นที่ 2 ชิ้นเล็กก็ได้นะไม่ต้องทำชิ้นใหญ่แล้วเดี๋ยวชิ้นที่ 3 มันจะสุ่มขึ้นมาเองเนาะแล้วเราก็ไปเล่น Jinx นะฮะ Jinx ชิ้นส่วนคู่กับบิดแคร้งนะฮะ รอกันต่อไปกระสุนแฝดมันมาแค่นี้ <laughs> ตัวที่ 4 ก็ยังไม่มาจริงๆก็อยากจะฝัง item มาให้ตัวอื่นนะฮะแต่มันยังไม่โผล่มาเลยซึ่งเรามีรีมูเวอร์นะฮะถอด item ได้เนาะแต่เดี๋ยวเราใส่ให้ตัว3บาท4บาทครับเผื่อว่าปั้นเกิดก็ยิงยาวไปแล้วก็ทำ item เซตใหม่ให้กับ Jinx นะฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนนะฮะมีเป็น sniper น่าจะเน้นๆไปที่ sniper ฮะ sniper Bodyguard นะครับยอร์เดนเอามาแก้ขัดนะฮะชนะได้แล้วครับชนะเขาสักทีนะ อีตอนเล่นเนี่ยผมลืมไปว่ามีดาบค้างอยู่ที่ซิกอันหนึ่งนะฮะก็เลยเดี๋ยวรอบนี้ไปหยิบดาบครับดาบเต็มบ้านแล้วฮะตอนนี้ <laughs> เพิ่งมาเห็น เนี่ยฮะกะว่าจะทำเซตใหม่นะครับมันมีดาบนะแล้วก็หวังเอาว่าในรอบคลิปเนี่ยมันจะได้เป็นถุงมือก็ทำเป็น Infinity Edge อันที่2นะฮะซึ่งเกมนี้อาจจะมั่วๆหน่อยๆนะผมเหลือแต้มน้อยครับผมเล่นไม่ขึ้นเลยมันเริ่มมั่วเริ่มลนแล้วทาริกครับลงไปส่องแสงทดสอบดูก็สวยดีนะฮะอยากเล่นอยู่แต่มันไม่2ดาวเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกัน ตัวมันมาแบบ ไม่มีตัวแบกเลยฮะตอนนี้ครับมีแต่ตัวแนวหน้าฮะส่องแสงก็อยากไปกลายพันธุ์ก็อยากไปแต่ปั้นคอกเมาไม่ขึ้นฮะกลายพันธุ์ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมเดี๋ยวรอดูกันต่อไปฮะอาจจะยกเลิกคาซาดินนะฮะแล้วก็ไปส่องแสงแทน32นะฮะมันไม่มีตัวแบกเลยอะไม่มี damage อะไรเลยเละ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  มีเป็นลิวาน่าฮะมาอีกตัวนึงครับสงสัยจะได้ไป Bodyguard 4ก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วต้องเอาเลเวลสู้แล้วฮะไปฮะ Bodyguard ตัวที่3ตัวที่4ยังไม่มาต้องสุ่มไหมยังไม่อยากสุ่มเท่าไหร่อยากสุ่มเวล8ทนอีกหน่อยนะ ไม่มีตัว damage เลยครับมีซิกครับ <laughs> ซิก2ดาวตัวเดียวนะฮะที่เหลือนี่คือสู้ๆนะรอบนี้ครับเจอกับถึกทนนะฮะแล้วก็มีเป็นฐานรับจ้างครับอย่างที่บอกครับวันนี้ฐานรับจ้างเล่นกัน 2-3 ทีมมั้งปั้นไม่ขึ้นเลยนะฮะทีมผมต้องหนีไป Bodyguard แทนนะฮะแล้วก็ทำกระสุนแฝดครับอ้าวชนะเฉยเลย ซิกมาโคตรถี่ รอบนี้มีมิดฟอร์จูนฮะมา2ตัวแต่คงจะไม่ทำแล้วนะฮะเราไป Bodyguard แล้วไม่ไปแล้วฐานรับจ้างนะครับ sniper ก็ไม่เอาด้วยเดี๋ยวจะไปกระสุนแฝด4และก็คู่กับ Bodyguard ทำแค่2ประสานพอนะฮะเล่นง่ายๆ มาลองดู item ฮะ item เซตที่2ของเราได้น้ำตา Hand of Justice เหรอ ไม่น่าจะได้ฮะเรามีถุงมืออันเดียวฮะสงสัยจะไม่ได้ใช้น้ำตา ได้แล้วแกงแพงตอนนี้ได้กระสุนแฝด4ไปเลย ไม่ได้ว่ะ แนวหน้ายืนไม่ได้ มันยังไม่2ดาวฮะดาเลียสผมเอามาดัก assassin นะฮะเป็น Bodyguard ไปเลยแล้วกันแล้วฮะเวล8ครับปะกระสุนแฝด4รอสุ่ม Jinx เลยแล้วกันนะฮะของยังไม่ทำหวังว่ามันจะมา 5% 32 แต้มสุดท้ายกระสุนแฝด4รอบนี้ก็เจอกับยอร์เดนฮะอันนี้ยอร์เดนของแท้นะป๊อปปี้3ดาวฮะกับตัวเต็มกระเป๋าเลยนะฮะ เหมือนว่าสู้ได้ครับด้านหลังเราฟรีอยู่ฮอกมาวก็ขึ้นมาเป็นกระสุนแฝด2ขั้น2นะฮะแต่ damage ก็นั่นแหละปิ้ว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 ชนะไป มาแล้วครับ Jinx ครับโอเคกระสุนแฝดจริงๆไป6ได้นะฮะเนี่ยเอาว่ะขาดอีกตัวหนึ่งก็เออร์กอตนะฮะกระสุนแฝด6น่าจะโคตรแรงเลยนะครับแถมยิงรัวด้วยนะเห็นว่า 100% นะครับในการยิง2ครั้งนะฮะเดี๋ยวเราทำ item ให้ Jinx เป็น item ชิ้นส่วนฮะอยากได้ Giant Slayer นะฮะก็ใส่ไปแค่ธนูและกัน item ชิ้น3ก็ Airdrop นะครับทำให้ item ที่เหลือเนี่ยมันก็น่าจะเป็นของเออร์กอตฮะแล้วก็ ขาดถุงมือเอามา boost cri ฮะยิงแรงขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ดาบอีกเล่มหนึ่งที่เหลือก็ให้แนวหน้าหรือไม่ก็เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าจะได้เป็นลูนาเฮลิเคนหรือไม่นะครับรอบนี้ฮะเจอกับท่าด่วนฮะนี่เป็นสัญลักษณ์จักรพรรดิฮะให้กับเบอร์วิกนะซึ่งเมื่อกี้ Jinx ลงมาระเบิดครับเรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้ครับก็ได้ damage จากสสารล้วนๆเลยนะ มีแต่ตัว1ดาวฮะอันนี้ไม่แน่ใจทำพี่น้องได้หรือไม่นะถ้าทำพี่น้องเนี่ยต้องลบ Bodyguard ทิ้งนะครับขั้นหนึ่ง นี่ไงพี่น้องฮะพูดถึงพี่น้องพี่น้องก็มาเลยนะครับก็แทนคาสลินได้นะฮะตอนนี้ไม่ได้ใช้นะฮะตัวสุดท้ายใส่เป็นกระสุนแฝดก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวเอา Bodyguard เพิ่มขึ้นมาเป็น4ฮะและกระสุนแฝดแค่ขั้น2นะครับ4ตัวดูกันอีกทีฮะ Jinx ตัวที่2ครับโอ้โห2ดาวนี่2ดาวนี่คือผมยิงยาวแน่นอนนะฮะเอ้ากอดมาโอเคกระสุนแฝด6ไปดิยืนไหวหรือเปล่าไม่รู้ฮะเดี๋ยวว่าลองดูกันฮะรอบนี้เจอกับจักรพรรดิฮะจักรพรรดิแบบ full แล้วนะฮะได้สัญลักษณ์มาให้เวอร์วิกครับเลเวล6ลงมา5ตัวนะฮะไซออนกินไป2ช่องครับรอบนี้ชนะไปฮะจำนวนตัวเยอะกว่าฮะ Jinx ลงมาก็ได้ damage ดีอยู่ฮะ item ก็มาเป็นไททันกับบัตเตอร์ฮะทั้งถึกทั้งดูดเลือดได้ฮะแล้วก็ยิง critical นะครับ ไม่ได้เลือกคู่แรกละได้เลือกคู่ที่2ฮะลุ้นๆนะว่าถุงมือจะหายไหมถ้าหายไปก็ไปธนูจะเอสเลเยอร์ก็ได้นะฮะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีคนเอาไป โยเนะฮะอยู่ที่โยเนะค่อนข้างน่ากลัวมากเลย บิดแคลงครับมาอีกตัวหนึ่งฮะคงจะไม่ปั้นมากมายนะผมอยากได้กระสุนแฝด6จังเลยนะฮะเดี๋ยวเอาพี่น้องออกมาก่อน ซึ่งพี่น้องของ Jinx นี่ได้ความเร็วในการโจมตีฮะตอนนี้มันเร็วอยู่ละมัน 100% ฮะที่จะยิง2ครั้งนะฮะเพราะงั้นเอาออกมาก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องใส่เราเอา6กระสุนแฝดไปก่อนนะฮะได้โบนัสความเสียหายฮะจากผสานนะครับ80หน่วยฮะแล้วก็มีโอกาสยิง2ครั้งแบบ 100% เลยนะฮะซึ่งเอา Bodyguard ออกได้ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวรอวาย2ดาวก่อนนะครับเอาไปแทนดาเลียสนะฮะได้อยู่กลัวว่าแนวหลังจะยืนไม่ไหวฮะต้องเอาดาเลียสมาปิดครับรอบนี้ฮะเจอกับหารับจ้างฮะมีเป็นถึกทนนะฮะแล้วก็เน้นๆตัวแพงบ้างวิกเตอร์มาแล้วฮะขาดก็แต่หมัดครับได้เป็นซีเวลกัตเลตฮะแต่ตอนนี้ชนะไปฮะ โอ้สวยงามนะฮะได้สัญลักษณ์ Bodyguard มาลงตัวพอดีเลย6กระสุนแฝด4 Bodyguard นะฮะเอา Bodyguard ให้กับวายไปวายก็จะเป็น Bodyguard ซึ่งก็เป็นตัวสุดท้าย4 Bodyguard พอดีนะครับตอนนี้ยังไม่2ดาวอยากจะไปแทนนะแต่กลัวยืนไม่ไหวอะเดี๋ยวแอซิดมาล้วงอีกด้านหลังก็มีแต่ตัว1ดาวนะฮะใส่ไว้ก่อนรอไว้ก่อน แกงแพงครับอีกตัวหนึ่งฮะวายอีกตัวหนึ่งนะครับบิดแข้งไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงเหลือ31บาทเก็บตังไว้ก็ได้ฮะแต่สุ่มดีกว่าฮะยังไม่ชัวร์ครับเรียบร้อยฮะวาย2ดาวโอเคเลยรอบต่อไปเดี๋ยวไปแทนดาเลียสนะฮะเป็น Bodyguard ได้พี่น้องด้วยครับโอ้โหวันนี้ท้ายเกมสวยงามต้นเกมโคตรเละรอบนี้ก็เจอกับ sniper ฮะมีเป็นยอร์เดนกับ Bodyguard ทิสนา3ดาวแล้วนะฮะ Jinx ลงไปกลางวงแต่ไม่โดนทิสนาฮะต้องยิงไปครับและก็เรียบร้อยฮะชนะไป ใครสามาครับแม่ขาด Jinx ตัวดึงขอ Jinx ได้ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอ Bodyguard 4นะฮะน่าจะ Bodyguard 4นั่นแหละสวยๆแนวหน้าหนาๆด้านหลังยิงฟรี
I will protect you.
ไอเทมตอนนี้มันค่อนข้างจะ full แล้วนะฮะเรโอน่ามีไอเทมละ Dragon Claw กับเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ไปสุ่มเอามันเหลือน้ำตาฮะแล้วก็มีคาถาไม่รู้จะให้ใครคาถาอันที่2ก็มา ใครวะใครเล่นเวทวะผมว่าถ้าตอนนี้ใครยังไม่2ไอเทมก็น่าจะเป็น Y นะฮะ Y ให้คาถาก็ได้ฮะได้ skill แรงขึ้นนะครับให้น้ำตาก็ skill ออกเร็วขึ้นซึ่งตอนนี้ Y พี่น้องนะฮะก็ skill ได้กว้างมากขึ้นนะฮะ ตัดสินใจใส่ให้เป็นคาถาฮะแล้วก็มาวางหลังครับเอามาปิดนะฮะเดี๋ยวรอดาเลียสมาเป็น Bodyguard ตัวที่4ฮะไม่งั้นก็บรอมฮะเอามา stun ครับรอบนี้ฮะเจอกับทหารรับจ้างนะฮะ Jinx ระเบิดไปกลางวงฮะฝั่งเขามีบรอมฮะ stun ไปโอ้โห Jinx เกือบตายยืนอยู่กลางวงฮะโคตรเจ็บแต่ก็ชนะได้ฮะ โอ้เรียบร้อยเป็นหนึ่งทีม แกงแพงครับขึ้น2ดาวฮะบรอมมาแล้วนะฮะโอเคงั้นก็ไม่ต้องเลี้ยงดาเลียสแล้วฮะขายทิ้งไปลงเวลขาดอีกนิดหน่อยอีกสักรอบหนึ่งฮะก่อนจะไป Bodyguard 4ฮะเดี๋ยวไปสุ่มเวล9เลยแล้วกันฮะเจอตัว4บาท5บาทได้ง่ายกว่านี้ รอบนี้ครับเจอกับจักรพรรดินะฮะแล้วก็มีเป็นอากาลิฮะเข้ามาล้วงตัวแนวหลังครับแต่ไวไปข้างหน้าฮะอุตส่าห์ตั้งดักไว้ครับแต่อากาลิก็ยังไม่ได้ฆ่า Jinx ฮะ Jinx ไปข้างบนเลยครับลงมาเรียบร้อยครับแบบนี้ชนะไป โอเคครับตอนนี้ไปที่เวล9ได้แล้วนะครับไปเลยแล้วกันนะเพื่อ Bodyguard 4ได้แข็งขึ้นได้ stun ด้วยจากบรอมนะฮะข้างหลังก็จะได้ตีฟรีด้วยสุ่มได้เจอง่ายด้วยนะครับสำหรับตัว4บาท5บาทฮะตอนนี้ 30% กับ 15% นะฮะเอ้าลีโอน่าฮะ2ดาว2ตัวแม่ถ้ามีซันไฟเคฟนี่น่าทำให้ลีโอน่าฮะรอลุ้นขึ้น3ดาวยืนยาวๆเลย รอบนี้ครับเจอกับทหารรับจ้างนะฮะมีเป็นอากาลิ1ดาวไอเทมเป็นเข็มขัดฮะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ฮะน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรครับชนะไป ไม่รู้จะเอาไอเทมอะไรแล้วเนี่ยที่บ้านก็เป็นคาถากับน้ำตาที่ไม่รู้จะให้ใครกล่าวว่าจะเอาไอเทมชิ้นใหญ่เนี่ยแหละฮะแล้วก็เอาชิ้นเล็กเป็นชิ้นที่2นะฮะผมก็เลยยังไม่ผสมนะครับก็น่าจะต้องหยิบมาเป็น Redemption นะฮะให้ตัวแนวหน้าก็น่าจะให้บรอมครับให้กับบิดแคร้งไม่ได้นะฮะเดี๋ยวบิดแคร้งชิ้นเล็กมันก็จะไปตีกับ Jinx นะบอม Redemption ก็ได้ฮะแต่ Redemption คู่กับอะไรนี่ดิ <laughs> น้ำตาเหรอได้เปิดก่อนหรือว่าคาถาบรอมก็ skill เป็นเวทเหมือนกันนะฮะได้แรงแต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> เอาน้ำตาดีกว่ามั้งมาถึงก็ตันเลยมันได้มานาเริ่มต้นนะครับก็เลยทำให้ skill น่าจะออกได้ก่อนเนาะ แข็งแพงมาอีกตัวฮะเอาล่ะน่าจะยิงยาวแล้วแบบนี้2ดาวแล้วจริง รอบนี้ครับเจอกับจักรพรรดินะฮะแล้วก็มีเป็น2แสงตัวไหนไม่ใส่เทมก็จะถึกหน่อยนะฮะจากอาร์คเมนนะฮะแต่ก็ใส่กันแทบทุกคนเลยนะฮะสิงเราตันไป2รอบติดนะครับไม่ได้ยิงซักทีและก็เรียบร้อยฮะได้ skill จนได้ครับไปฮะลงมาก็เรียบร้อยฮะวืด <laughs> ชนะไป ก่อนครับไมตัวฮะรอขึ้น2ดาวครับไอเทมชิ้นเล็กนี้ก็ยังเตรียมไว้อยู่เดี๋ยวรอดูมังกรว่าออกมาเป็นอะไรนะฮะเราก็จะแถมไอเทมชิ้นเล็กอันนี้ไปนะครับก็จะเป็น3ชิ้นเหมือนชาวบ้านครับเอ้าเรียบร้อยกด2ดาวลีโอน่าก็มาอีกตัวหนึ่งครับแกงแพงก็อยากทำวายก็อยากทำล็อกดีกว่า รอบนี้เจอกับทหารรับจ้างนะฮะค่อยๆเป็นตัวแพงขึ้นเรื่อยๆฮะตัว5บาทค่อนข้างเยอะแล้วฮะตอนนี้ damage หลักน่าจะอยู่ที่ไคซาฮะ item ก็เรียกได้ว่าสวยเลยนะฮะ Jewel Gauntlet ยิงคิยูมิก็มาช่วย stun ฮะส่วน Jinx ครับลงมากลางวงนะครับ item รอบนี้แปลกๆหน่อยนะฮะมันสุ่มมีแค่ Infinity Edge อันเดียวนะฮะชนะได้อยู่
Try to leave a
ผมว่าผมเปลี่ยนใจไม่ล็อกแล้วดีกว่าดึงแค่เลียวน่ามาที่เหลือก็ ช่างมันเสียดายรอบนะฮะเผื่อเจอ Jinx ได้2ดาว2ตัว3ดาวก็ว่ากันไปรอบนี้ก็ Quicksilver นะฮะโอเคให้กับแก๊งแพงก็ได้ฮะ ส่วน item ชิ้นที่2ก็คงจะเป็นคาถาฮะไม่มีทางเลือกแล้วนะฮะ Airdrop จะได้ทำงานนะจริงๆถ้าปั้นคอกเมาได้ก็จะปั้นแต่ตอนนี้ยังไม่2ดาวเลยนะคอกเมาฮะขอสุ่มก่อนแล้วกันนะครับ
Can't stop what's coming. I
นี่พยายามหาเลียวน่าฮะให้3ดาวแล้วก็ Jinx มาตัวที่2ครับรอขึ้น2ดาว2ตัวนะฮะอ่ะบิดแข้งฮะจะ3ไหมดึงไว้ก่อนก็ได้โอ้ หมด นู่นฮะเลียวน่าอยู่นู่น2ตัวครับเขายังไม่2ดาวฮะก็เลยลงไม่ได้นะฮะก็ทีมนี้เป็นทีมเร่งเวลานะฮะแล้วก็มีผู้ทรงภูมิด้วย Jinx ของเราออกตัวช้าไปหน่อยฮะโดนล็อกจากประสานเจ้าหน้าที่นะฮะแต่ก็เรียบร้อยครับชนะไป
Next time, try to leave a dent.
ขายดีกว่าฮะเอาดอกเบี้ยดีกว่าฮะ ไม่ปั้นแล้วบิดแข้งเอาแค่ลิโอน่าตัวเดียวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลุ้นเอาเป็น Jinx นึกว่าไม่สองซะแล้วฮะคอกเมา <laughs> คือมาตั้งแต่ตัวแรกเลยแต่มาขึ้น2ดาวตัวสุดท้ายครับ ถ้า2ดาวแต่แรกดีผมไปไกลพันให้แล้วนะฮะตอนนี้คือไม่ไปแล้ว <laughs> เสียเวลาอ่ะมาสุ่มหาลิโอน่าฮะหา Jinx ครับว่าจะทำแค่2ตัวนี้แหละฮะ กดก็น่าทำนะครับตังไม่มีฮะน่าจะปล่อยไว้แค่นี้ฮะเหลือ3ทีม4ทีมสุดท้ายแล้วนะครับรีฟอร์เจอร์หน้ารีเอา item ออกเนาะเผื่อเจออะไรที่ดีกว่า Quicksilver นะฮะซึ่งตอนนี้ต้องการ item support ครับอ่ะรอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนฮะยอร์เดน Bodyguard ครับเจาะเข้ายากหน่อยฮะ3ดาวเขาเยอะฮะ Giant Slayer ก็โอเคอยู่ที่จริงครับสุ่มมาได้พอดีฮะจาก item ชิ้นส่วนแล้วก็เก็บตัวแนวหน้าไปได้ครับเหลือแค่ไฮวินเจอร์ฮะชนะไป
Try to leave a dent.
มาสุ่มกันต่อฮะลิวน่าอีก2ตัวนะฮะ3ดาวนี่คือยิงยาวแน่ๆยืนยาวๆเลยแต่ไม่มีงั้นเดี๋ยวรีฟอร์เจอร์ฮะถอด item มาสุ่มใหม่แล้วก็เป็นบราเตอร์ฮะยื้อชีวิตได้หน่อยหนึ่งกับน้ำตาฮะได้ mana เริ่มต้นนะครับก็อาจจะดีที่ยื้อชีวิตได้นะฮะแลกกันไปกับความเร็วแล้วก็กัน CC ครับตอนนี้ Jinx ใหม่ตัวฮะตัวที่ 2 ใกล้จะ2ดาว2ตัวเหลือ3ทีมสุดท้ายฮะเป็นทีม2แสงกับยอร์เดนฮะ
Stand for Jinx.
ส่องแสง3ตัวเลยนะครับแบบ full แล้วก็น่าจะให้กับไคสาฮะไคสามี Jewel Gauntlet ฮะ skill ทีมันก็มีโอกาสติด critical ฮะและกาลิโอลงมาโอ้โห stun กันหมดยูมิ stun ต่อ damage เราหายหมดแล้วฮะเหลือแค่ Jinx ครับ Jinx ไม่มีดูดเลือดนะฮะรอบนี้เป็น Jinx สายเวทครับยิงกว่าจะตายตัวเองตายไปซะก่อนฮะฆ่าไคสาไม่ได้ฮะไคสาอยู่ที่ส่องแสงขั้น3แน่นอน skill ทีดูดเลือดได้ฮะโอ้โหแย่แล้วจับยากมากฮะไคสา item แก้ทางไคสาผมว่าผมเอาเป็นนี่ดีกว่า Zephyr ฮะเขาเป็นสองแสงนะมันจะเป็นจุดที่แบบว่าล็อกตายตัวเลยสำหรับสองแสงนี่คือข้อเสียนะฮะถ้าไคสาสองแสงอยู่ตรงนั้น Zephyr ก็น่าจะแก้ทางได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับโอ้บรอมขึ้น2ดาวแล้วได้ยืนหนามันหน่อยเดี๋ยวเอาให้เนี่ยฮะบิดแคลงครับบิดแคลงอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะฮะได้ทั้งจับได้ทั้งลอยแล้วก็ไปวางจุดตรงกันข้ามกับส่องแสงนะฮะเฉียงเฉียงอ่ะย้ายตำแหน่งกันหน่อย มันกระจุกกันมากไปแล้ววะ <laughs> ผมไม่รู้จะเจอทีมไหนนะฮะก็พยายามให้มันยืนใกล้ๆกันเพื่อให้มัน boost damage นะมันยิงตัวเดียวกันอย่างเออร์กอดอย่าง Jinx เนี่ยอาจจะยิงตัวเดียวกันฮะถ้าอยู่ใกล้กันนะจะได้ตายเร็วๆรอบนี้ก็เจอกับยอร์เดนฮะยอร์เดนที่ยังไม่มีท่านหลอดนะครับ HP ไม่เหลือแล้วฮะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเหมือนกันฮะตอนนี้ครับ Jinx อยู่แนวหน้าเลยฮะเก็บได้อยู่นะครับได้ตีกระจายฮะได้ damage ดีอยู่ครับชนะไปฮะ
Time. Try to leave a dent.
โอเคเหลือทีมสุดท้ายนะฮะ24แต้มเราก็20พอๆกันน่าจะ2รอบ ลองดูฮะว่า Zephyr ของเราจะได้ผลหรือไม่นะฮะตอนนี้ก็สุ่มหาตัวเลียวน่าฮะเลียวน่าน่าจะยืนได้อะถ้าสู้กับไคสะเพราะว่ามีต้านเวทนะครับแต่ถ้ามีเป็น Sunfire Cape สักหน่อยเนี่ยสบายเลย อ่ะมาลองดูเอ้าไคสาโยกไปแล้วก็รอบนี้ลอย3ตัวครับโอ้โหสุ่มโคตรโหดเป็นการสุ่มของ Airdrop นะฮะทำให้3ตัวที่ลอยไปครับ skill ออกช้าหน่อยและรอบนี้ไคสาไม่ได้ส่องแสงด้วยไม่ได้ mana ไม่ได้โบนัส damage นะครับลองดูฮะสู้ได้หรือไม่ฮะอย่างน้อยเนี่ยเขาไม่ได้ดูดเลือดฮะดูฮะได้เลือดขึ้นอยู่ครับจาก augment ฮะแต่มันน้อยกว่าส่องแสงครับรอบนี้ชนะไปฮะโอ้โห โหดจริง Airdrop สุ่ม Zephyr ให้2อันนะฮะลอยได้3ตัวเลย item รอบนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ก็น่าจะเป็น item ชิ้นที่2ของบิดแคร้งนะฮะทำให้บิดแคร้งนี่จะมี item 3ชิ้นเหมือนเพื่อนๆ โอเคมาลองหาลีโอน่ากันต่อนะฮะลีโอน่าขาดอีก
By my calculations,
2ตัว ผมก็พยายามดึงตัว3บาทตัวที่ไม่ใช้เพื่อหาลีโอน่าฮะแต่ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอเอ้ยเจอ Jinx ว่ะไป Jinx 2ดาว2ตัวกับเลียวน่าอีกตัวเอ้ย เอาลืมดึงเลียวน่ามือกดเร็วไปหน่อยมันลนมันลนมันลนฮะก็โอเคเขาไปอยู่ที่2แสงอะนะมันได้ damage อะเราก็โยก Jinx มารับ buff นิดนึงอ่ะมาลองดูกันฮะบิดแข้งได้ดึงมาใครสาก็หนีได้อะ Zephyr น่าจะดีกว่าฮะรอบนี้เป็นยังไงครับลอยกี่ตัว เอ้ย2ตัวว่ะและลอยกาลิโอด้วยฮะตัว stun นะครับหายไปฮะได้ตันอยู่แต่ตันช้าหน่อยฮะไปแล้วครับ Jinx ครับไปแล้วไประเบิดทางมุมขวาฮะใครสาฝั่งเขาครับค่อนข้างฟรีมากเลยนะฮะและกาลิโอ stun ทีโดนกันหมดเลยครับตอนนี้ฮะบรอมพยายามไปตีไคสาแต่ตีไม่เข้าฮะและตอนนี้ไคสาสุดท้ายแล้วนะครับเรียบร้อยฮะไปหนึ่งล่างโอ้โห โอ้โหเกือบแพ้ฮะด้วย skill ไคสาดอกสุดท้ายตอนตายได้เลียวหน้าฮะช่วยแทงครับมีบรอม <laughs> ช่วย stun ไม่งั้นนี่ใครสาได้ตีดูดเลือดฮะเราก็จะแพ้นะฮะถ้าไม่ได้บรอม stun เมื่อกี้ก็ถือว่าพลิกเกมได้อยู่ฮะหยิบ Zephyr มาคุ้มอยู่ Airdrop นี่ก็แจก Zephyr แบบโอ้โหขอบคุณครับ <laughs> แม้ว่า Zephyr จะลอยแค่5วินะฮะแต่5วิบางทีมันก็น่าจะช่วยชะลอ skill ฮะช่วยให้เราเนี่ยได้ skill ก่อนนะครับหรือบางที skill ปกติเกมหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะปล่อยได้2ทีก็อาจจะเหลือแค่ทีเดียวก็ได้นะก็ช่วยได้เยอะอยู่นะครับเวลาเจอตัวที่จับตัวยากๆก็น่าจะลองหยิบมาใช้ดูว่าก็เป็นอะไรที่ดีกว่าเอา Bodyguard ไปดึงครับบางทีมันดึงแล้วมันก็ดึงไม่อยู่ <laughs> ต้องเอา Zephyr ฮะอยู่ๆเลยยิ่งเกมนี้ครับมี2แสงด้วยครับโอ้โหจุดเดียวแก้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องเล็งก็มีอยู่2ทางเลือกครับว่าเขาจะเอา2แสงไหมหรือว่าจะยอมเสีย2แสงที่ทำ full ไปนะฮะอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกขึ้นมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ